คลิปนี้อวบจะพาไปดูการสาธิตหาค่าประจุไฟฟ้าขั้วลบในเวิลด์แพลนท์นะคะ ซึ่งประจุไฟฟ้าขั้วลบที่มีคุณภาพ ถ้าไปจับกับประจุไฟฟ้าขั้วบวกที่ต้นไม้สร้างขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็จะช่วยให้ต้นไม้กินอาหารได้เก่งขึ้น และก็กระบวนการปรุงอาหารก็ทำได้ดียิ่งขึ้น ช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตดี เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ เวิลด์แพลนท์ นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ เวิลด์แพลนท์ นะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะครับทำให้พืชนั้นกินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นหาอาหารได้ดีกว่าเก่านะครับ ตามปกติแล้วพืชจะกินปุ๋ยหรือดูดเอาสารอาหารต่างๆในดินนะครับโดยรากหรือหมวกรากนะครับดูดเอาสารอาหารและน้ำขึ้นไปสู่กระบวนการสังเคราะห์แสงที่ใบนะครับจนเกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่ชื่อว่าประจุไฟฟ้าขั้วบวกนะครับก็คือสารอาหารหรือน้ำตาลที่จะกลับไปเลี้ยงยังใบ ผลยอดกิ่งก้านลำต้นรากหรือหมวกรากนั่นเองนะครับทีนี้พืชจะกินได้ดีขนาดไหนขึ้นอยู่กับกระบวนการปรุงนะครับก็คือประจุไฟฟ้าขั้วลบที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับในแหล่งธรรมชาติทั่วๆไปถ้าวันนี้ประจุไฟฟ้าขั้วบวกที่พืชเราผลิตเองได้นั้นไปจับคู่กับประจุไฟฟ้าขั้วลบที่มีคุณภาพนะครับก็จะปรุงอาหารได้อร่อยอร่อยให้กับพืชนะครับพืชเราก็จะโตไวโตเร็วทนทานต่อโรคนะครับกระบวนการปรุงอาหารหรือประจุไฟฟ้าขั้วลบจึงมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเรามาดูกันว่าในเวิลด์แพลนท์ตัวนี้ทำไมถึงช่วยเสริมประสิทธิภาพให้กับพืชได้เพราะในนี้มีประจุไฟฟ้าขั้วลบที่มีคุณภาพเพียงพอต่อพืชต้องการจึงทำให้พืชนั้นกินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นเจริญเติบโตทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บผลผลิตดีดกงามนะครับเรามาสาธิตกันดูนะครับ แก้ว2แก้วที่อยู่หลังซองเวิลด์แพลนท์นี้นะครับก็คือน้ำประปานะครับที่เราใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับเรามีอุปกรณ์ที่จะสาธิตหาค่าประจุไฟฟ้าขั้วลบก็คือเจ้าเครื่องอุปกรณ์ตัวนี้ที่เป็นหลอด LED นะครับที่จะจับหาค่าประจุไฟฟ้าขั้วลบนะครับผมจะเอาไอ้เครื่องนี้นะครับกดค้างไว้แบบนี้นะครับจุ่มลงในแก้วทั้ง2แก้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะเห็นประจุไฟฟ้านะครับขั้วลบเนี่ยเป็นเขียวหน่อยๆนะครับมีไฟเขียวๆขึ้นนะครับเล็กน้อยนะครับในแก้วแรกนะครับ แล้วเราจุ่มดูในแก้วที่2ดูครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับย้ำนะครับแก้ว2ใบนี้คือน้ำประปานะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะมาเทสโดยการใส่เจ้าตัวผลิตภัณฑ์เวิลด์แพลนท์ลงไป1ช้อนนะครับทีนี้วิธีการใช้ก่อนนะครับถ้าเราใช้กับพืชสวนครัวนะครับผักกินใบนะครับให้เราใช้แค่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเพื่อให้พืชเรานั้นกินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นเติบโตได้ดีนะครับถ้าเราใช้กับพืชเศรษฐกิจนะครับนาข้าวยางพาราทุเรียนปาล์มนะครับ2ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ซองนี้ผสมน้ำได้ 1,000 ลิตรถ้าใช้กับพืชเศรษฐกิจนาข้าวยางพาราทุเรียนลำไยนะครับถ้าใช้กับพืชผักสวนครัวได้ 2,000 ลิตรนะครับเรามาลองสาธิตกันดูนะครับผมจะตักเจ้าตัวนี้ขึ้นมา1ช้อนนะครับ นี่นะครับ1ช้อนนะครับโอเค1ซองนี้นะครับเรามีบรรจุไว้ทั้งหมดนะครับ25 กรัมนะครับสามารถตักได้100ช้อนนะครับเอาละนะครับนี่คือผมคนละนะครับ โอเคนะครับเราไม่ต้องคนให้เข้ากันก็ได้นะครับเราจะมาสาธิตดูนะครับว่าประจุไฟฟ้าขั้วลบที่พืชเราต้องการเนี่ยนะครับว่าจะมีเพียงพอหรือจะเพิ่มไฟ LED ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับเรากลับไปเทสแก้วแรกดูนะครับ สังเกตดูนะครับก็ยังมี1ขีดเหมือนเดิมนะครับหรือไม่เต็มซะด้วยซ้ำนะครับและเรามาจุ่มในแก้วที่2นี้ดูครับ ที่เราใส่เวอร์แพนลงไปเห็นไหมครับ ค่าไฟของเจ้าตัวประจุไฟฟ้าขั้วลบนี่คือมาเต็ม max เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เวอร์แพนตัวนี้นะครับผสมน้ำนะครับฉีดพ่นทางใบนะครับเจ้าตัวนี้เป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพให้กับพืชนะครับจะทำให้พืชเรากินปุ๋ยได้ดียิ่งขึ้นทนทานต่อโรคภัยไข้เจ็บของพืชและทำให้ผลผลิตเราดีนั่นเองนะครับนี่คือประสิทธิภาพของเจ้าตัวเวิลด์แพลนท์ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ